ไปติดตามโครงการธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินตามรอยพระอริยสงฆ์แห่งลุ่มน้ำโขงนะคะมาถึงวันที่ ห้า แล้วค่ะตอนนี้คณะธรรมยาตราเยื้องย่างสู่กรุงพนมเปญณวัดปทุมวดีนะคะก่อนที่จะมีงานสำคัญในวันนี้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เข้าสู่วันที่ ห้า สำหรับโครงการธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินตามรอยพระอริยสงฆ์แห่งลุ่มน้ำโขง วันนี้พระสงฆ์จากประเทศไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม ที่เข้าร่วมโครงการ เริ่มเดินบิณฑบาตอย่างพร้อมเพรียงในช่วงเช้าตรู่ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งแรงศรัทธาของชาวบ้าน ในหมู่บ้านกำปงเชอเตียนและหมู่บ้านใกล้เคียงที่เดินทางมาร่วมใส่บาตรฟังธรรม ณ อาคารอเนกประสงค์ของสถาบันเทคโนโลยีกำปงเชอเตียน ณ ราชอาณาจักรกัมพูชา หลังจากนั้นมีพิธีการมอบเครื่องสังฆกรรม โต๊ะหมู่บูชา เครื่องเวชกรรมต่างๆให้กับทางสถาบัน และหัวหน้าชุมชน พร้อมทั้งคณะพระสงฆ์ได้ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ต่อมาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้ประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ด้านหน้าของอาคารอเนกประสงค์ โดยมีคณะนักเรียนทำการแสดงชุดประจำชาติ ตลอดการทำพิธีมีวงมโหรีกัมพูชาบรรเลงเพลงตลอดเป็นระยะ สร้างความสุขให้แก่ผู้คนที่มาในวันนี้ จากนั้นคณะธรรมยาตราเดินทางมุ่งหน้าสู่วัดประทุมวดี ณ กรุงพนมเปญ เพื่อให้คณะพระสงฆ์ทั้งห้าประเทศปักกลดจำวัดที่นี่เป็นเวลาสองคืน ตลอดระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร จากจังหวัดกำปงธมสู่กรุงพนมเปญ สังเกตได้ว่าลักษณะบ้านเรือนของชาวกัมพูชาในพื้นที่ชนบท ส่วนมากจะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนยกสูง และหลังคาจะสลักปีที่สร้างเอาไว้ด้วย เมื่อเดินทางเข้าสู่เมืองพนมเปญ จะพบกับวิถีชีวิตคนเมืองและตึกราบ้านช่อง ที่สอดสลับกับสถาปัตยกรรมแบบเขมรดั้งเดิม ที่เคยได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศส ที่ผสมผสานกันอย่างมีเสน่ห์ และในช่วงเย็นทางคณะธรรมยาตราได้รับเกียรติจากนายณัฐวุฒิโพธิสาโล เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ เลี้ยงต้อนรับทางคณะ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น